ที่เก่าเวลาเดิม Zense บันเทิงมาแล้วค่ะ มาพร้อมกับภาพเบื้องหลังและตัวอย่างร้อนๆจากบริษัทฮาไม่จำกัดทั่วไทย ที่วันนี้ได้นักร้องลูกทุ่งสาวสุดคิ้วหลิวอาจาริยามาร่วมขบวนการฮาด้วยล่ะ มาเปิดหัวกันที่ฮาสตรีทเราจะพาไปดูการเล่นมุกแบบคมๆของสองพ่อลูกพี่สีและน้องออสที่ทำเอาทีมงานชอบใจกันใหญ่
ไว้นวลหัวใจจงวันน้ำยา จะจงนุ่นใจกับ หัวมะนาวด้วย หัวมะนาวบาดอกก็ปิดาบ้างใจยิบยา สองเพลงเลย ที่ไฟนวลหัวจะดูมะนาว
แค่มุกคมๆยังไม่พอนะคะ เพราะวันนี้น้องออสจัดเต็มเอาใจแฟนๆฮาไม่จำกัดทั่วไทยกับการเปิดตัวซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องออส
รัก จะเปีย เปียก็กันตาปากดีเชิญ รัก เปีย เปียก็กันตาปากดี ผมปากอะไรกินจอง ผมปากอะไรก็แกง ผมจะเต็มจงเลย ผมแข็งจะโต
มาฮาต่อเนื่องที่ฮาโชว์รูมกับคู่หูเฉลิมไทยที่กำลังซ้อมมุกปั่นๆว่าถ้าพ่อแม่จมน้ำจะช่วยใคร
พ่อพ่อกับแม่จมน้ำเลือกช่วยใคร
อ่ะผมช่วยพ่อ
แม่มึงตาย
นี่ไงมันเป็นเรื่องตรงนี้มาด่าผมอยู่ดีมาด่าผมอะมันใช่เรื่อง
ตรงไหนกูอธิบายมึงฟังอ่ะพ่อกับแม่มึงจมน้ำอยู่ตรงหน้ามึงจะช่วยใคร
ถ้าผมเปลี่ยนผมช่วยแม่เอา
อ่ะพ่อมึงตาย
เขากวนตีนกับผม
ยังไงเดี๋ยว
ผมถามชอบกินก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวน้ำ
เตี๋ยวน้ำ
พ่อมึงตายพ่อมึงตาย
เกี่ยวเลยไม่มีไม่มีคำว่าพ่อกับแม่เลยก๋วยเตี๋ยวมีพ่อกับแม่ได้ยังไง
มาหาเอาใจแฟนๆกันต่อกับกรูไม่ทนคอมเพล็กซ์ที่วันนี้พี่ๆขนเอามุกตับไหนมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเราไปดูตัวอย่างเรียกน้ำย่อยกันเลย
ครูไม่ทนคอมเพล็กซ์นะครับแต่ขอเตือนป่าไว้นิดนึงนะฮะเวลาดื่มอะไรแล้วรู้สึกว่ามึนเมาแล้วเนี่ยอยากจะเข้าไปฉี่ในห้องน้ำนะฮะเวลาเข้าไปฉี่นะฮะป๋าให้ติ๊บเด็กมันด้วยนะโอ้โหถ้าไม่ให้นะไอ้รอบแรกไม่เป็นไรนะเข้ารอบสองไม่ให้มันสับเยี่ยวกระจายเลยนะ ดีไม่ดีนะมันยกโถเยี่ยวหนีเลยหิ้วตามเลยนะ
ป๋าไม่ไปฉี่เสร็จปั๊บมันสับเลยนะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอยากจะถามว่าป๋าคนดีอยากจะถามว่าป๋าคนดีมาเยี่ยวทีนี้ต้องให้กี่สิบ
ก่อนจากกันเช่นเคยเราไปฟังความรู้สึกของน้องหลิวกันดีกว่าว่าได้มาขยี้มุกปะทะกับพี่ๆตลกมืออาชีพแล้วเป็นยังไงบ้าง
สนุกมากๆเลยค่ะแต่ละคนก็คือเราคุ้นเคยอยู่แล้วแล้วก็เคยทำงานด้วยกันนะคะก็เลยแบบว่าไม่มีเคไม่มีเขินอะไรอะไรที่แบบว่าเราเล่นแป๊กเงี้ยพี่เขาก็จะช่วยสมมติว่าเราท่องแบบนี้มาอะไรเงี้ยหน้างานก็คือจะไม่มีสคริปต์ใดๆแล้วก็น้องออนนี่โอ้เล่นแบบไม่กี่มุกก็ขำแล้วนะคะคือขำมากๆน้องออนน่ารักนะคะสนุกอ่ะแล้วก็ฝากด้วยนะคะ สำหรับเทปนี้ฮาไม่จำกัดนะคะ อยากให้ติดตามกันเยอะๆ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แหมมันช่างฮาซะเหลือเกิน แต่ก็ยังไม่ฮาเท่าของจริงที่จะฮาจะเต็มคูณสิบเพราะฉะนั้นห้ามพลาดพร้อมกันหน้าจอวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ เวลาดี สิบโมงเช้าเป็นต้นไปทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วมาฮาพร้อมกันนะคะ